โอ้ดอกไม้ช่อใหญ่ๆจากคุณ เป็นกำลังใจให้น้องเบิร์ดจากพี่ ไอ โอ้โหสวยงามมาก FC นำดอกไม้มาให้อ่ะเบิร์ดอ่านหน่อยของใคร ของใคร ถึงน้องบาส
แม่นาง
เอ้ยน้องเบิร์ด
ของนางฟ้า
นี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องเบิร์ดเข้มแข็ง
ก็ญาติกับ
โอ้สวยมากเลย
แม่นางกับนางฟ้า
อ่ะเบิร์ดขอบคุณหน่อย ขอบคุณ FC หน่อยครับ ยิ้มยิ้ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้องเบิร์ดก็ชอบมากเบิร์ดชอบไหม
ชอบครับ
FC มาให้ไหนโชว์ให้พี่ตั้มดูหน่อยพี่ตั้มจะถ่ายหน่อย โอ้โห สวยอ่ะ
หนูคิดว่าหนูต้องไม่ศัลยกรรมอะไรปะ
สวยมากเลยอ่ะ
นี่งานหนูอะ
โอ้โหเบิร์ดมี FC แบบนี้ด้วย
สงสารหนูไม่ต้องเปลี่ยนรูปละแค่สักคิ้ว
FC ให้กำลังใจเบิร์ดอ่ะ
เอาสิวออก
เบิร์ดรู้สึกยังไง
ต้องมีสีแล้ว
รู้สึกยังไง
แล้วก็หายเอง
อ๋อนี่เบอร์ร้านเขา
ให้หนูปอกเปลือกสิว
อ๋อใช่
มันไม่ได้หรอกมันต้องการเวลาที่จะให้
<laughs> อ๋อจะนึกว่าเบอร์โทรเขาจะโทร
แต่หัวใจคนอ่ะมันไม่ได้หรอกมันการเวลา
<laughs> บ้าแล้ว นายบ้าไปแล้วมันไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์เขาอันนี้มันเป็นเบอร์ร้านเขา
เอาก็เราได้รักษาให้ลืมคนอ่ะ
แต่ข้อความอันนี้คือข้อความเขาส่งมา
ถ้าไม่นั้นอ่ะ แม่รักษาหนูไปนานแล้วหนูก็คงลืมแม่ได้
อ่ะเบิร์ดรู้สึกยังไงได้ดอกไม้ช่อนี้
การเวลาไม่ได้เยียวยาขนาดนั้น จริงปะ
ร้านค้าดีกว่าพี่
อยู่ในสมอง
รู้สึกดีไหม
ในสมองจริงค่ะ
เบิร์ดยังอื่นๆอยู่นะ ได้ดอกไม้ จาก FC โอ้โห สวยมาก
เข้มแข็งทิ้งร่างกายและจิตใจ
เข้มแข็งไหม
อ๋อเบอร์นี้ก็คือ แบบว่า
ร้านดอกไม้
เหมือนข้อความที่ตอบรับส่งได้
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือ
จำเบอร์ได้เปล่า
FC ให้ดอกไม้นะครับคนนี้เหรอ
คนนี้คนนั้น
คนมาเขา
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยตายแล้วเก่าจนไอ้นี่เช็ดนี่เช็ดนี่ก่อนเช็ดนี่ก่อนนี่ก่อน เออ ช่องนี้ช่องตั้มผู้ก่อการดีนะครับ ใครจะเอาไปลง กรุณาให้เครดิตด้วย
เธอเป็นที่วัดนะ
ลุงหมู สวัสดีครับ
คนนี้ให้ดอกไม้หรือใช่ไหมเบิร์ดหรือไม่ใช่นะ อ๋อคนละคน
ลุงเป็นผู้ชายนะคะคุณเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่อันนี้ FC เขาให้มา
เอาไปเถอะ
เอามา
ไปด้วย
ไม่โดนเลือด เลือดพี่ตรงนี้เลือดน้องตรงนี้โดน
พี่
อ่ะ
ได้ยังไง
เป็นมนุษย์หนูเป็นคนหนูจะมันต้องเกลียดด้วยอ่ะพี่ก็มีชีวิตเหมือนหนูอ่ะ
รวมกัน
ไม่ใจยัง
FC ก็นำดอกไม้มาให้